The Pain Challenge ภารกิจซ่าท้าปวด สนับสนุนโดย Nurofen Gel
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ ตอนนี้ผมฟิตมาก
อีกหนึ่งภารกิจที่รอคุณเผือกอยู่นะครับ ล่อเป้านักมวยครับ
กติกาก็คือคุณเผือกจะต้องเป็นคนล่อเป้าให้กับนักมวยสายโหดนานเป็นเวลา 10 นาที มาติดตามกันเลย
เราไปเจอกับคู่ซ้อมคุณเผือกเลยครับ บังไป บังไป ลุยเลย วัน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 นี้วันนี้
One two three เดี๋ยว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  Are you happy? ทำเอาทำเอาทำเอาไปเอามาจากคุกปะเนี่ย โอ้โห yeah no no 20% ไม่เบาเลย 10% โอ้โห มันฆ่ากูเหรอ อะไร Medic Medic
เราให้คุณเผือกผ่านนะครับ
กี่รอบ เฮ้ยแม่งมาอีกแล้วเฮ้ยเอากูออกไปด้วยเฮ้ยอาจจะสงสัยว่าเราเตรียมหรือเปล่าเจ็บจริงปวดจริงแต่ยังดีที่ผมมีตัวช่วย นวดเข้าไปครับ เอาให้ตรงจุด สำหรับข้อคิดในวันนี้นะครับเงยหน้าให้กับโชคชะตาแล้วแยกเขี้ยวใส่มันเข้าไว้ครับ สำหรับวันนี้ The Pain Challenge ภารกิจซ่าท้าปวดสนับสนุนโดย Nurofen Gel ต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันได้ใน Live Well Thailand Facebook สวัสดีครับผม